สวัสดีครับทุกคนครับนิยมชมทุ่งวันนี้ครับนี่ได้เวลาทำงานแล้ว วันนี้จะเป็นสร้อยข้อมือ 18K สีเหลือง งานแฟนซีหลากหลายสีหน่อยครับนี่ เดี๋ยวลงมือทำกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ตอนนี้เราก็ใส่เม็ดเล็กไปจะหมดแล้ว ทั้งเพชรทั้งพลอยหลากหลายสี ต่อไปเราก็จะเอาเม็ดใหญ่นี้ลงครับนี่ ทับทิมทั้งไพลินทั้งมรกต ทั้งเตอร์คอย เดี๋ยวแต่ง พวกนี้เสร็จเราก็จะเม็ด ใหญ่ใส่เข้าไปครับพี่น้องครับ
แถวบ้านเย็นเนาะ
เย็นเลยที่ขับรถตอนเช้า
มาวันแรกโอ้โหผม
เย็น
ใจคอไม่ดี
สะพานทุ่งนามันก็เย็นเลย
เลือดเต็มที่นอน แม่ง แล้วบอกคุณ
อาบน้ำยังเย็นเลยตอนเช้า มันเย็นวันนี้หนักกว่าทุกวัน
อ่ากินกาแฟยังไม่ง่วง
แต่ก็บอกไม่เชื่อ
คนทำงานเนาะ
พวกเหมือนเป็นน้ำเหลืองอะไรพวกนั้นน่ะ
นี่ตอนนี้เราก็ใส่ พลอยมรกตทับทิม ไพลินครบแล้วครับต่อไปก็จะใส่ ตัวนี้ครับเทอร์คอย ตามตำแหน่งที่แต้มสีฟ้านี่ครับเนี่ย แต่เราจะแต่ง พวกนี้ก่อนให้เสร็จเรียบร้อยถึงจะใส่เทอร์คอยครับ ต่อไปขั้นตอนเอาเทอร์คอยลงนะครับนี่ เทอร์คอยก็จะในสีนี้ครับนี่ หินเทอร์คอยสีฟ้า
ไม่ พี่พงษ์เวลามัดตรงเนี้ยพี่พงษ์ไม่เกียร์ตรงนี้มันกว้าง
งานก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ อีกเม็ดหนึ่งเราใส่ทีหลังมันนี้ โอ้ งานตัวนี้ทำไปก็ใช้เวลาอยู่4 วันเต็มๆทีเดียวเราก็จะถอด แล้วก็ไป ล้างทินเนอร์ออกแล้วก็ ส่งไปขัด อันนี้เราไม่ต้องชุบครับเพราะมันสีเหลือง เดี๋ยวเราถอดก่อนครับพี่น้องครับ ถอดออกเสร็จเรียบร้อย ร้อนๆนี่ ต่อไปเราก็จะไปแช่ในทินเนอร์เดี๋ยวปล่อยให้งานเย็นก่อนเดี๋ยวพ่อจะแตกครับนี่ รอสักครู่ เย็นแล้วได้ที่เราแช่ทินเนอร์ ไม่ลงลง เดี๋ยวแช่ไว้ก่อนครับนี่ น่าจะออกแล้วมั้ง ไหนดูสิ ข้างออกหมดแล้วเดี๋ยวไปล้างกัน ไป ตืดตืด เรียบร้อยโอ้ ว้าวเสร็จเรียบร้อยทีนี้ก็ แต่งรายละเอียดอีกนิดหน่อย มาเสร็จกันเดี๋ยวตัวนี้จะไปต่อเตยก่อน เป็นไงสวยงามตามท้องเรื่องเจ๊บ
เอาไซส์เก็บ 4 เมตร ฟังรู้เรื่อง โอ้ไม่เจอ